รอคอยการอัศจรรย์ ทุกวันฉันมักอ่านคำหนุนใจที่เขียนด้วยพระวจนะ เมื่อฉันต้องการคำหนุนใจ ฉันอธิษฐานถามพระเจ้าว่า พระองค์อยากตรัสอะไรกับฉันผ่านข้อความเหล่านี้ เวลาที่ฉันมีความกังวล ความกังวลเหล่านี้มักพยายามฉุดรั้งชีวิตของฉัน แต่พระวจนะของพระเจ้าที่ฉันได้อ่านช่วยให้ความกล้าหาญใหม่แก่ฉัน แต่ข้าพระองค์ได้วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ ข้าพระเจ้าจะร้องเพลงถวายพระยาเวห์ เพราะพระองค์ทรงดีต่อข้าพระเจ้า สดุดีบทที่ 13 ข้อ 5 ถึง 6 จากคำแบ่งปันของผู้นำนมัสการท่านหนึ่ง ที่ได้รับการวินิจฉัยเรื่องการมองเห็นของเธอนั้น เธอเล่าว่าหลังจากการวินิจฉัย ฉันได้มองเห็นว่าพระเจ้าได้สัมผัสฉันแบบพิเศษ หมอบอกว่าฉันไม่สามารถขับรถได้ในวันนั้น และบังเอิญที่เพื่อนบ้านของฉันมีเวลามารับฉันได้ที่คลินิก ตอนเย็นขณะที่ฉันกำลังซื้อของอยู่ ฉันเจอเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งที่อาสาขับรถไปส่งฉันที่บ้าน บางครั้งเราก็มองไม่เห็นในสิ่งที่เราควรเห็น เพราะเรามัวแต่มองในสิ่งที่เป็นมาในอดีต ในขณะที่เรารอการอัศจรรย์ ฉันเชื่อว่าพระเจ้าต้องการสำแดงให้ฉันเห็นว่า พระเจ้าทรงอยู่กับฉันเสมอ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้สัมผัสการอัศจรรย์ก็ตาม แต่ฉันอธิษฐานว่าฉันจะได้เห็นมัน การอัศจรรย์อาจไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น บางครั้งการอัศจรรย์คือการยอมรับในสิ่งที่เราเจอ และมองหาสิ่งใหม่ในเรื่องราวนั้นที่พระเจ้าทำให้เกิดขึ้น ในขณะที่คุณรอคอยพระเจ้าและการอัศจรรย์ของพระเจ้านั้น ฉันขอหนุนใจคุณด้วยพระธรรมสดุดีบทที่ 27 ข้อ 4 จงรอคอยพระยาเวห์ จงเข้มแข็ง และให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด จงรอคอยพระยาเวห์ การอัศจรรย์จะเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เห็นว่าจะมีวี่แววเลยในวันนี้ คุณคือการอัศจรรย์